โอเค ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการน่าเล่นไหม รายการที่มาวิเคราะห์ตัวอย่างต่างๆของเกมว่ามันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนโดยผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็น ห้า ระดับนั่นก็คือ หนึ่ง ไม่น่าเล่น สอง เฉยๆ สาม ไม่ได้แย่ สี่ น่าเล่นและ ห้า น่าเล่นขั้นสุดสำหรับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Necromunda Hired Gun เกมจากจักรวาล Warhammer สี่สิบ ศูนย์ ที่จะวางจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้บนทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น พี ซี PlayStation โฟร์ หรือ Xbox One รวมไปถึงคอนโซล gen ใหม่อย่าง PlayStation ไฟว์ และ Xbox Series X อีกด้วย ตัวเกมมันจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าเล่นมากน้อยแค่ไหนมาดูกันในน่าเล่นไหม Necromunda Hired Gun เนื้อเรื่องจะอยู่ในจักรวาลของ Warhammer สี่สิบ ศูนย์ หรือ Warhammer สี่หมื่น นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยมันเป็นเกมกระดานหรือบอร์ดเกมนั่นแหละที่จำลองสงครามระหว่างสองฝ่าย และด้วยเนื้อเรื่องที่มันน่าสนใจบวกกับเผ่าแต่ละเผ่าในเกมเนี่ยมันมีเยอะมากๆ ตัว Top Table ของ Warhammer สี่สิบ ศูนย์ เนี่ยจึงถูกแตกแขนงและถูกมาต่อยอดเป็นวิดีโอเกมหลากหลายแนวมากๆเลย จริงๆมันมี Warhammer แบบธรรมดาด้วยเนี่ยมันจะเป็นธีมแฟนตาซีโลกยุคกลางอะไรประมาณนี้เนาะส่วน Warhammer สี่สิบ ศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นธีมโลกยุคอวกาศสงครามอวกาศนั่นแหละอันนี้บอกไว้ก่อนเพราะว่ามันแยกกันนะครับสองส่วนนี้เผื่อใครงงหรือสับสน Necromunda ก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล Warhammer สี่สิบ ศูนย์ เป็นดาวดวงหนึ่งเอาง่ายๆมันเหมือนเป็นภาคแยกจาก Warhammer อะเนื้อเรื่องก็จะโฟกัสอยู่ที่ดาว Necromunda อย่างเดียวเนื้อเรื่องใน Necromunda เนี่ยจะกล่าวถึงความบ้าคลั่งของมนุษย์เมื่ออยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยมลพิษคนรวยๆเนี่ยสามารถใช้อำนาจของเงินซื้อความปลอดภัยให้ตัวเองได้โดยการที่ไปอยู่ในอาณาเขตพิเศษเหนือชั้นบรรยากาศส่วนคนจนๆเนี่ยก็ต้องทนอยู่กับมลพิษด้านล่างกลายเป็นโลกไร้กฎเกณฑ์ที่ต้องเอาชีวิตรอดไปวันๆสำหรับ Necromunda Hired Gun เราจะได้รับบทเป็นนักล่าค่าหัวพร้อมน้องหมาจากกลสังหารคู่ใจที่ต้องคอยตามล่าและสังหารเป้าหมายเพื่อแลกกับเงินและเอาตัวรอดในสังคมที่แสนโหดร้ายนี้เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้ครับยังไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมามากเท่าไหร่เลยแทบไม่มีอะไรเปิดเผยเลยด้วยซ้ำถ้าให้เดาเนื้อเรื่องมันน่าจะโฟกัสอยู่ที่ตัวละครเราที่เป็นนักล่าค่าหัวแหละทำงานหาเงินเอาชีวิตรอดไปวันๆน่ะและอาจจะไปเจอเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้วิถีชีวิตของเราไม่ใช่การล่าค่าหัวไปวันๆแล้วอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งตามล่าหรืออาจจะถูกจ้างไปให้สังหารบุคคลที่มันสำคัญมากๆมันจะเซอร์ไพรส์มากถ้าเกิดหมากูตายแล้วกูต้องไปแก้แค้น <laughs> ไม่ใช่จอห์นวิกก็คงมีประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างน้องหมาใส่เข้ามาบ้างแหละครับเพราะเหมือนเราไม่เชื่ออะไรเลยนอกจากเงินปืนและน้องหมาทางด้าน gameplay ก็จะเป็นเกมแนว First Person Shooting ที่มีการ play ที่รวดเร็วลูกเล่นการเคลื่อนที่ก็จะมีเยอะมากๆเลยเท่าที่เกม FPS จะใส่เข้ามาได้เนาะไม่ว่าจะเป็นการสไลด์การวิ่งไต่กำแพงการ dash หลบด้านข้างกระโดดสองจังหวะหรือใช้ grappling hook ด้วย skill การเคลื่อนที่ของตัวละครเรามันมีสูงมากๆเลยทำให้ gameplay มันรวดเร็วและมีความคล้ายเกม Doom อยู่พอสมควรเลยรวมถึงระบบฮิวเลือดที่เราจำเป็นต้องฆ่าศัตรูเพื่อฮิวเลือดตัวเองตัวละครเราจะมีทั้งโล่ และมีทั้งเลือดเหมือนกับ Doom เป๊ะเป๊ะรวมถึงการ take down ศัตรูด้วยจะเหมือนไปไหนเนี่ยรูปแบบภารกิจก็จะเป็นเหมือนการรับค่าหัวมานะครับการรับเป้าหมายแล้วก็เข้าไปทำภารกิจอารมณ์เหมือน hub ส่วนกลางในเกมอื่นๆนะเรามารับภารกิจตรง hub ส่วนกลางแล้วเราก็จะถูกโยนเข้าไปใน map map หนึ่งเพื่อสังหารเป้าหมายที่เราได้รับค่าหัวมาภายใน map ก็จะมีกล่อง loot ของซึ่งเราสามารถเจอเงินเจอปืนแล้วก็อื่นๆซึ่งผมยังไม่รู้ว่าไอ้นอกจากปืนแล้วมันจะไปใช้ทำอะไรนะเพราะเขาไม่มีบอกเลยว่าไอ้เศษชิ้นส่วนเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรรู้แค่อย่างเดียวคือมันสามารถขายทิ้งได้ดีๆแล้วก็เก็บไว้อะไรที่ไม่ดีแล้วก็ขายทิ้งเอามาเป็นเงินซึ่งเงินเนี่ยก็จะไปใช้ในการอัปเกรดตัวละครของเราน้องหมาของเรารวมทั้งของแต่งอาวุธหรือของแต่งปืนต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินในการซื้อมาอัปเกรดปืนการอัปเกรดตัวละครก็จะส่งผลให้เรามี skill พิเศษหรือ skill กดใช้นะครับซึ่งเขายังไม่ได้เปิดเผยอะไรออกมามากเท่าที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็น skill กดใช้ที่พ่วง passive มาด้วยอย่างเช่นบาง skill เนี่ยมันทำให้เราสามารถกระโดดได้สองครั้งทำให้เราสามารถวิ่งไต่กำแพงได้ skill กดใช้ณตอนนี้ที่เขาเผยให้เราเห็นนั่นก็คือการ slow เวลานะแสดงว่าลูกเล่นการเคลื่อนที่เนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ได้จนกว่าเราจะอัพ skill หรือปลดล็อก skill แล้วเท่านั้นอาวุธปืนก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นปืนพกปืนกลปืนลูกซองปืนระเบิดเลเซอร์อะไรของแม่งมันนักหนาก็ไม่รู้นอกจากปืนก็ยังมีดาบอีกอาวุธระยะประชิดอีกที่น่าเป็นห่วงคือใน trailer เราไม่เห็นการสลับปืนระหว่างสองปืนเลยสมมติใช้ปืนกลเปลี่ยนเป็นปืนพกหรือเปลี่ยนเป็นปืนลูกซองเราจะไม่เห็นเลยครับเราจะเห็นแค่การใช้ปืนหนึ่งปืนแล้วเปลี่ยนเป็นอาวุธระยะประชิดอย่างเช่นดาบหรืออาวุธอย่างเช่นการสั่งสุนัขของเราหรือน้องหมาของเราให้ไปโจมตีเนี่ยพวกอาวุธพิเศษเราจะเห็นแค่นี้ครับคือส่วนตัวผมก็อยากให้มันสลับปืนได้เยอะๆเหมือนกับ Doom อ่ะมันมันจะมันมากเลยถ้าเรายิงสลับนู่นสลับนี่ได้แบบหลากหลายเหมือน Doom มันเนาะแต่ดูแล้วเหมือนจะไม่มีการเปลี่ยนปืนนะแต่มันยังไม่ชัวร์ไงว่าเราจะสับปืนได้หรือไม่ได้แค่ใน trailer ที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่มีฉากสับปืนเลยสักฉากเดียวคงได้แต่รอเล่นเองอีกทีครับในตอนที่เกมมันวางจำหน่ายแล้ว เราก็มาถึงช่วงสรุปกันแล้วซึ่งก็เหมือนอย่างเดิมผมจะแบ่งระดับความน่าเล่นออกเป็นห้าระดับนั่นก็คือหนึ่งไม่น่าเล่นสองเฉยๆสามแย่สี่น่าเล่นและห้าน่าเล่นขั้นสุดโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับถ้าใครไม่ชอบหรือไม่ถูกใจยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยและผมจะให้ระดับความน่าเล่นของเกม Necromunda Hired Gun อยู่ที่ระดับ ไม่ดีไม่แย่ครับจริงๆนะตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมจะให้มันอยู่ที่ระดับน่าเล่นด้วยซ้ำแต่ว่าพอมาเจาะลึกตัวอย่างจริงๆเนี่ยมันมีข้อสงสัยหนึ่งอย่างที่ผมขัดใจมากๆนั่นก็คือการสลับปืนนั่นแหละที่ผมได้พูดไปใน part ของ gameplay เนาะแน่นอนเรายังไม่รู้ว่ามันจะสลับปืนได้ไหมแต่ถ้าเกิดมันสลับไม่ได้อย่างในตัวอย่างแล้วก็ความสนุกในการ play หรือ gameplay ตอนเล่นน่ะแม่งจะหายไปเยอะเลยครับอารมณ์แบบเรามีแค่ปืนปืนเดียวอะแล้วก็เล่นไปทั้งเกมไปทั้ง mission ด้วยปืนปืนเดียวมันจะไม่เบื่อเลยเหรอแล้วถ้าเกิดเราไม่มีปืนอื่นเลยเรามีแค่ปืนปืนเดียวเราต้องทนเล่นกับปืนนั้นไปเท่าไหร่ล่ะเราอยากจะเล่น ลูกซอง แต่เราไม่มีปืนลูกซอง เขาบอกว่าปืนมีโอกาส drop จากกล่องไงเราเลยไม่รู้ว่าปืนเนี่ยเขาให้มาทุกชนิดและให้เราเปลี่ยนตาม mission ได้เอง หรือเราต้องไปหาปืนใหม่ๆจากกล่อง loot ของ และสมมติเราเล่นลูกซอง เราจะทนเล่นลูกซองไปทั้ง mission ได้เหรอวะตัวระยะไกลที่เราเข้าไม่ถึงอย่างเงี้ยเราจะฆ่ามันยังไงอย่างพวก sniper rifle มันต้องมีอยู่แล้วแหละ เราจะฆ่ามันยังไงในเมื่อเรามีแค่ลูกซองอย่างเดียว อันนี้คือกรณีที่เราไม่สามารถเปลี่ยนปืนได้นะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนปืนได้หรือเปล่า ที่ต้องลุ้นอีกอย่างคือการออกแบบของศัตรูมันจะหลากหลายพอไหม เพราะถ้าเกิดมันไม่สามารถสับอาวุธได้ ลูกเล่นในการที่เราจำเป็นต้องสับปืนมาฆ่าศัตรูบางชนิดมันจะหายไปเลยครับ ยกตัวอย่างง่ายๆศัตรูมีเกราะจำเป็นต้องเอาปืนลูกซองเป่าเกราะทิ้งเกราะถึงจะยิงเข้า ลูกเล่นอย่างนี้จะถูกตัดทิ้งไปทันที ถ้าเกิดเราไม่สามารถเปลี่ยนปืนได้ในเกมเกมนี้ gameplay ก็จะกลายเป็นคุณแค่วิ่งหนีวิ่งหลบไปเรื่อยๆ แล้วก็หันกลับมายิงศัตรูแค่นั้นก็อยู่ที่ว่าเขาจะออกแบบศัตรูได้หลากหลาย และทำให้ผู้เล่นต้องเปลี่ยนวิธีรับมือได้มากน้อยแค่ไหน แต่ยังไงเกมมันไม่ใช่เกมฟอร์มยักษ์อะไรอยู่แล้ว เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วนะเอามายิงมันๆมันก็โอเคอะราคามันก็ไม่ได้แพงมากด้วย ที่น่าลุ้นตอนนี้ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยแหละเขาจะเล่าได้ดีไหมเพราะเนื้อหาใน Necromunda เนี่ยมันน่าสนใจมากๆถ้ามีปมเรื่องชนชั้น หรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันน่าสนใจนอกจากการล่าฆ่าหัว หรือเอาชีวิตรอดไปวันๆของตัวเอกเนี่ยมันก็น่าจะดีไม่น้อย แต่ถ้าเกิดมีแค่โฟกัสอยู่กับการเอาชีวิตรอด การล่าฆ่าหัว และดูจากทรงก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าภารกิจมันเป็นแบบการเข้าไปใน mission mission หนึ่งจบภารกิจก็ออกมาแล้วรับภารกิจใหม่ การดำเนินเรื่องหรือการเล่าเรื่องแบบนี้มันจะไม่ค่อยต่อเนื่อง ไม่ค่อยประติดประต่อ แล้วมันจะไม่ค่อยอินเท่าที่ควรนะถ้า cutscene น้อยอีกเนี่ยโอ้โหจบเลย ไม่ต้องหวังกับเนื้อเรื่องแล้ว แต่ใครจะไปรู้เนาะว่าเนื้อเรื่องมันอาจจะ work ก็ได้ และ gameplay แม่งอาจจะ work กว่าที่คิด ถ้าให้แนะนำคืออย่า pre-order เลยครับ รอดู gameplay ไม่ต้องรอดูรีวิวเลย รอดูแค่ gameplay รอดูเนื้อเรื่องอ่ะรูปแบบ gameplay รูปแบบการเล่าเรื่อง ดูพวกคลิป walkthrough แค่นั้นก็พอครับว่า gameplay เรารับมันได้หรือเปล่า แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องเรารับมันได้ไหม แค่คนที่ pre-order มาได้ของแล้วก็ได้โบนัสลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถูกกว่าคนที่ซื้อที่หลังเล็กน้อย แต่กลัวอะไรเรามีคูปองเทพจากทาง Epic Game ราคาปกติเนี่ยมันอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วมันก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้ที่ pre-order เนี่ยจะเหลือ เจ็ดร้อย กว่าบาท ราคาเท่ากันเลยทั้งบน Steam แล้วก็บน Epic Game แต่บน Epic มันมีคูปองลด สามร้อย บาทให้ไง พอหลังจากมันหมด pre-order เนี่ยราคามันก็จะกลับมาเท่าเดิมคือ แปดร้อยเก้าสิบ เราลด สามร้อย ก็เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ ก็ถูกกว่า เจ็ดร้อย อยู่ดีถูกไหมเอาเป็นว่าใครที่สะดวกยังไงเนี่ยก็แล้วแต่ท่านเลย แต่ว่าขอแนะนำก็คืออย่า pre-order เลย อย่างน้อยรอดูคลิป walkthrough สักหนึ่ง part หรือไม่ก็อาจจะรอรีวิวไปเลยก็ได้ เกมมันค่อนข้างเปิดเผยข้อมูลมาน้อยมากเรื่องระบบ gameplay ระบบในเกม หรือเนื้อเรื่องเนี่ยแทบไม่ได้เปิดเผยอะไรเลยครับ เปิดเผยอย่างเดียวคือ gunplay การสาดกระสุนแบบมันๆแบบบ้าคลั่ง นอกนั้นก็แทบไม่ได้รู้อะไรเลย ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมาทั้งเรื่องของ gameplay ที่มันดูไม่สุดสักทาง และเนื้อเรื่องที่มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เนี่ย ผมจึงให้ระดับความน่าเล่นของเกม Necromunda Hired Gun อยู่ที่ระดับไม่ดีไม่แย่ครับ สุดท้ายก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถือซะว่าผมเป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่จะช่วยให้คุณใช้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อเกม ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate ได้ช่องทางด้านล่าง หรือกดปุ่มสมัครเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายได้ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูกันด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม